ทุกคนวันนี้มาพบกับกิ๊ก JSPRO แล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ ISUZU MUX นะคะ รถคันนี้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเดี๋ยวเราพาไปดูฟังก์ชันกันค่ะ นี่นะคะ เราสามารถสั่งเปิดและปิดจากสวิตช์ด้านหน้าคนขับนะคะ หรือกดปุ่มลงไป และเมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟสีส้มแบบนี้ขึ้นมานะคะ สวยงาม โอเค เราไปดูด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะ มีการเก็บสายไฟเรียบร้อยนะคะ ไม่มีการเจาะนะคะร้อยเข้าไปในรูเดิมนะคะ อ่า และเรายังสามารถสั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เจ็บนะคะ ฝาท้ายจะลงนิ่มมากนะคะ อ่า โอเค และเรายังสามารถสั่งเปิดฝาท้ายจากปุ่มรีโมทเดิมได้นะคะ อ่า ให้ดูก่อนว่าฝาท้ายเราจะปิดนิ่มและเงียบมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ระบบกลอนดูดบนค่ะ ต่อไปเราจะมาเปิดฝาท้ายจากปุ่มรีโมทนะคะ โดยกดลงไปที่ปุ่มปลดล็อกสามครั้ง นี่ค่ะ รับประกันงานคุณภาพนะคะ ช่างที่นี่มีประสบการณ์มามากกว่า หนึ่งพัน คันค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตะปิดให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ โอเค หากใครสนใจฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถชมผลงานได้ที่เพจ พี ทู เอ็ม Auto Shop นะคะ หรือเพจ JSPRO ร้านเดียวกันค่ะ แต่ส่วนมากเพจ พี ทู เอ็ม จะลงฝาท้ายไฟฟ้าเป็นหลักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube JSPRO ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ